และนี่คือที่สุดของคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้นะครับ Lexus LS460L ปี 2012 ราคามือหนึ่ง 11.89 ล้าน ราคานี้คุณซื้อบ้านได้หลังหนึ่งนะครับ แต่คุณจะได้คฤหาสน์ที่ออปชั่นล้นสุด มีตู้เย็น เบาะนั่งสบายเทียบเท่า Business Class หรือ Private Jet พร้อมกับอุปกรณ์ถอยจอดด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อก่อนล้ำมากๆ ตอนนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 999,000 บาท บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้ที่ขับดีมาก แล้วมันก็เกินเอื้อมมากๆเลย เพราะเป็นผมผมก็ไม่ซื้อในราคารถมือหนึ่ง มันคือ Luxury Full Size Luxury ท็อปสุดของ Lexus LS นะครับ จริงๆ Generation ตอนนี้เนี่ยผลิตมาเป็น gen ที่ 4 แล้วนะ gen แรกเนี่ยเขาเป็นที่สุดของ Lexus เลยนะครับเขาเรียกว่าบ่งบอกว่าจริงๆ Toyota นะครับก็สามารถสู้ความหรูหราของรถอเมริกันหรือรถยุโรปได้ ถ้าคนที่เคยใช้จะรู้เลยว่ามันมาตรฐานรถยุโรปคงทนด้วยวัสดุของญี่ปุ่น แล้วก็ดูแลง่าย ราคามือหนึ่งโคตรแพง ผมว่าการตลาดของเขาเขาตั้งไว้แพงกว่ารถยุโรปทั่วไปอีกนะครับในประเทศไทยนะ ถ้าคุณซื้อท็อปสุดมันได้เนี่ย คุณจะไม่ได้ซีเรียสเรื่อง branding แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ เอาง่ายๆว่าราคามันจับต้องได้มาก Lexus คุณซื้อมือ 2 คือคุ้มสุดเลยนะครับ ตัว gen นี้เป็น gen ที่ 4 นะ ตัวนี้เป็น LS 460 นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง V8 4,600 cc นะครับ ให้แรงม้าถึง 380 กว่าแรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด เป็นตัวแรกที่เขาใช้เกียร์ 8 สปีดเลย แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือตัวรถ LS 460 ตัวนี้นะครับ ให้ออปชั่นที่ดีที่สุดณปัจจุบันของแต่ละปีเนี่ยมาให้ครบหมดเลย ถ้าพูดถึงเครื่อง LS 600H นะครับ มือหนึ่งแพงมากๆนะ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งกัน เอาง่ายๆแค่ 460 ตัวนี้นะ มีตัว Short Wheelbase นะครับ ตัว Short Wheelbase น่าจะขายประมาณ 8-9 ล้าน ท็อปสุดของตัว Long Wheelbase เนี่ยคือ 11 ล้านกว่า คือตัวนี้เลยนะครับ ดังนั้นคุณคิดดูมือหนึ่ง 11 ล้านอ่ะ เป็นคนจะซื้อ 11 ล้าน ผมเห็นว่าส่วนใหญ่เขาไปซื้ออย่างอื่นกันนะครับ ดังนั้นรถมันเลยมีน้อย คุณรู้ไหมว่ามือ 2 ราคามันจับต้องได้มาก คันนี้นะครับเป็น Lexus LS 460 นะครับ ปี 2012 ไมล์แค่ 106,000 เท่านั้น เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม รถคันนี้สภาพโอเค ออปชันไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวคุณดูตอนออปชันจริงๆ ออปชันมันเยอะมากนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าราคาน่าสนใจมาก มือหนึ่ง 10 ล้านนะครับ ตอนนี้ตัว Long Wheelbase นะ top option สุดเลยนะครับ เบาะนวดถอยจอดด้วยตัวเองเนี่ย ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทนะครับ ใครสนใจครับ 061-745-622 ครับ 061-9082026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ ลอง add เข้ามาคุยดูรถกันนะครับ บอกเลยรถสภาพโคตรดี เดี๋ยวเรามาลองเหยียบให้ดูนะ เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โช้คสปอร์ตนะ กด Eco ออกนะ สิ่งหนึ่งที่ผม เหยียบนะ เหยียบปุ๊บเนี่ย เสียดายรถข้างหน้านะครับ คุณรู้ป่ะ ผมจะบอกว่า พอโหมดสปอร์ตปุ๊บนะ feeling คือโช้คกับพวงมาลัยมันแข็งขึ้น แข็งแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วเวลาเหยียบเนี่ย ผมกดเป็น ECT คือ power อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเหยียบเนี่ยอัตราเร่งมันติดเท้ามากเลยนะ เสียดายมากๆเลย มันเป็นรถที่ถ้าคุณมีคนขับรถคุณนั่งข้างหลังก็โคตรสบาย ผมปรับโหมดธรรมดาก่อน แต่ถ้าคุณนะครับ ปรับโหมด comfort ธรรมดานะ แล้วก็ ใช้ธรรมดาปกตินะครับ บอกเลยว่ามันเป็นรถที่ ก็แค่นี้ก็นุ่มมากๆแล้วนะครับ ขับก็ดีนุ่มก็ดีนะครับ แล้วก็ออปชันนี่โคตรเยอะเลย ค่าบำรุงรักษานะครับ ผมพูดตรงๆ มันไม่ได้ถูกเหมือนโตโยต้านะครับ แต่ถามผมว่ามันคุ้มค่ากับราคารถในราคาแค่ 10 กว่าล้าน โช้คนะครับ พวกนี้เปลี่ยนได้หมดนะครับ คุ้มค่าที่จะใช้มาก แต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ นุ่มนวลนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันโคตร safe นะครับ โคตรแข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้แบบนี้ออปชั่นข้างในมีอะไรบ้างครับ มาดูคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้สุดล้ำนะครับ Lexus LS460L ปี 2012 นะ ไมล์ 106,000 อันนี้คือนวัตกรรมจริงๆเลย ตัว Minor Change ที่ 2 นะ จะมีออปชันที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วบอกเลยว่าในตลาดไม่มี คันนี้สภาพโคตรสวยเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ 2 เนี่ย 2010 เป็นต้นมาเนี่ย มันจะดูเหมือนไม่ต่างนะครับพี่ แต่ถ้าคนเล่นจริงๆ จะรู้ว่าต่างอย่างแรกคือไฟครับ ไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัวเป็น 10 11 จะเป็นสีส้มตรงนี้ข้างๆนะครับ อย่างที่ 2 ที่ต่างที่อยากให้ดูชัดเจนนะครับ ก็คือกันชนหน้า ถ้าเป็นตัว 12 นะ ตัว 10 ถึง 12 นะครับ กันชนหน้าคุณดูตรงนี้ จะหงายขึ้น นะครับ แต่ถ้าเป็น 07 ถึง 09 จะคว่ำลง ใส่ลิ้นหน้านะครับ LX Mode ด้วย ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของค่าย Lexus นะครับ ส่วนใหญ่ชุดแต่งอันนี้หมด อันนี้นะครับ ซุ้มกันชนตัวนี้จะเป็นที่ดักลมเข้าไปนะครับ เพื่อเป่าเบรกนะครับ ไฟซีนอนลูกแก้วมาพร้อมเลยนะ 2 ดวงนะครับ ถือว่าสวยเลยนะ เอาจริงนะ ผมชอบมากเลย มันขับนิ่มมากเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าเนี่ยเป็นตัวใหม่แล้ว กระจังหน้าก็เป็นตัวใหม่นะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะสวยกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ มีที่ฉีดไฟหน้าพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับ 4,600 ซีซี 380 แรงม้า แต่คู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ อัตราเร่งดีมาก แล้วก็นิ่มนวลมากๆเลย เครื่อง service ดีนะครับ รถไม่ได้มีชนหนักนะ body เดิมๆทั้งหมดนะคุณดูความเนียนของ Lexus นะครับ คือเขาเก็บทุกอย่างเนี่ย แทบจะคุณไม่ต้องเห็นเครื่องเลยนะครับ ใส่ล้อขอบ 19 มานะ แล้วก็ยางเป็น Michelin Pilot 4 ด้วยนะครับ พร้อม caliper Brembo นะ คือบอกเลยว่าจริงๆ ตัวรถมันก็นิ่มนวลอยู่แล้วนะครับ แต่งทรงนี้หล่อเลยนะครับ ช่วงล่างดีเลย รถเขามีประวัติซ่อมมาตลอดนะครับ ช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างถุงลมนะ คุณดูระดับนี้นะครับ มันให้ความนิ่มนวลแบบ ต่อให้คุณเหยียบแรงขนาดไหน มันก็นิ่มนวลมากๆเลยนะครับ อย่างที่2นะ ถ้าเป็นตัว Minor Change ที่2นะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะครับ ปี 0708 นะ ไฟเลี้ยวจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ กระจกทุกบานเป็น Lexus หมดนะ มีซันรูฟนะครับ เอาจริงโคตรสวยเลยอะนะครับ ตัวนี้มี keyless ทั้ง 4 บานนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น keyless หมดนะ กระจกทุกบานเป็น Lexus นะครับ กระจกตัวนี้ก็เป็น Lexus อยู่นะครับ ขอบประตูนะครับ จะมีคิ้วประตูนะ เนี่ย ผมว่ามันสวยดีนะครับ มันให้ความหรูหรามากๆ ตัวนี้จะเป็นตัว long wheelbase นะ อย่างที่บอกว่าจะเป็นตัวท็อปสุด สเปคที่ขายนะ LS460 นะครับ จะมีทั้งตัวไม่ long wheelbase และ long wheelbase นะครับ บอกเลยว่ามันสบายมากๆ มันยาวมาแล้วแบบโอ้ข้างในยังหรูหรามากๆนะครับ ประตูดูดทุกบานนะ ล้อนะครับ ขอบ 19 สวยเลย ดูด้านหลังนะครับ ต่างจากตัว minor change นะครับ คือตัวไฟครับ ถ้าเป็นตัวปี 07 ถึง 09 นะ ไฟจะไม่มีสีเหลืองตรงนี้นะครับ จะเป็นแค่ขาวกับแดงสองฝั่ง ตัวนี้จะใหม่ขึ้นนะ ดูง่ายๆ คือถ้าเป็นปี 10 11 12 นะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นทิมทับทิมเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อคู่มาจากโรงงานเลยนะ สวยนะครับ โอเคเลยดูสปอร์ตนะ แล้วก็ดู luxury มากๆ แล้วเขียนเลย LS460 นะครับ เจ้าของเก่าติด ducktail มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ กดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันให้ความหรูหรานิ่มนวลมากๆเลยนะครับ นี่กดปิดไฟฟ้าด้วยนะ กดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ สภาพโดยรวมเนี่ยเดิมๆเลยนะ พื้นที่ห้องโดยสารถือว่ากว้างนะครับ คันนี้มีข้างในมีตู้เย็นนะ ตรงนี้มีตู้เย็นด้วย ปิดนะครับ ก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในที่สุดของความหรูหรากันดีกว่า มาดูภายในของ Lexus LS กันนะครับ กุญแจนะ จริงๆ กุญแจเนี่ยสามารถมี keyless นะครับ เนี่ยกด นี่คือล็อกแล้วนะครับ จะเปิดเนี่ยก็สามารถเอามือเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ อยากให้ดูเบาะนะ คุณดูสภาพเบาะโคตรสวยเลย สภาพนั่งโคตรสบายเลยนะครับ จริงๆให้มาดูสภาพจริงนะ คือผมว่าหนัง Lexus มันดีอยู่แล้วนะครับ สภาพรถคันนี้คือไม่ได้เน่าเลยคุณดูเนี่ย ตามขอบทุกอย่างเนี่ยพวกเนี้ย ให้ดูเบาะก่อนนะครับ เบาะเนี่ยสามารถปรับได้เยอะมากเลยนะ ผมว่าจริงๆ คือ ความนิ่มนวลผมเคยบอกแล้วนะ Lexus จะคนละ feeling กับเล็กกับ BM นะครับ นี่ ตรงนี้ตัวดันเบาะออกมานะครับ ตัวดันฐานเบาะนะ เดี๋ยวคุณดูดิดันเข้าดันออก รีวิวคันนี้ดูนานหน่อยนะครับ เพราะออปชันแม่งเยอะจริงนะครับ ลงนะครับขึ้น คือเป็นรถคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคุณซื้อมาคุณก็ไม่เหมือนคนขับรถครับ แต่มีคนขับรถก็จะดี ตัวนี้เป็นตัวตั้ง lumbar นะครับ เนี่ย ถ้ามองตรงนี้สังเกตเลยว่ามันกดลงชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะคือลงนะครับ ขึ้นนะครับ ดันขึ้นก็ได้นะครับ มันดันได้หลายทางเนี่ยดูเห็นไหม ดันหลังก็ได้นะครับ ดันขึ้นก็ได้นะ ดันลงก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวดันคอนะ ให้ดูตรงคอนะครับ ดันคอขึ้นลงก็ได้นะสตาร์ทรถกันนะครับกุญแจอยู่นี่นะ สตาร์ทตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ เบาเสียงเรียบร้อยแล้ว โอเค คันนี้นะครับ ไมล์106,000นะ เวลาสตาร์ทมาล้ำมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อนว่าแผงประตูแค่แผงประตูก็ล้ำแล้วนะ เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson นะ Reference Surround ด้วยนะครับ Surround แบบดีเลยอ่ะเอาจริงๆอันนี้ก็จะที่เก็บของเนาะ อันนี้เป็นลายไม้นะครับ คุณรู้ไหม ลายไม้ใน Lexus นะครับ แบบนี้นะ LS แบบนี้นะ คุณดู layer ไม้แบบนี้นะ คุณรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมันทำยากมากเลยนะ เขากว่าจะทำได้ลายไม้แบบนี้นะครับ เขาใช้ไม้จำนวนมากบีบอัดมานะครับ กว่าจะได้ลายแบบนี้คือสวยสุดๆเลยนะ ตัวนี้นะครับสามารถมีตัวปรับ belt นะคุณดูนะ ปรับ belt ลง นะครับ สามารถปรับ belt ขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ ผมว่ามันสวยงามจริงๆนะ ประตูดูดหมดนะครับ ที่พับนะครับ auto นะ พับกระจกนะครับ auto fold นะครับ ตัวนี้ LFS นะ คือตัวปรับ ไฟตามมุมเลี้ยวนะครับ Park Sensor นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ Eco Mode นะครับ แล้วก็นี่ตัวปรับกระจกนะ ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ฝา อันนี้เป็นเกะนะ คุณดูเกะยังความเนียนยังสุดๆเลยนะครับ ที่นั่งคนขับนี่ก็ <laughs> เยอะมากขนาดนี้แล้วพวงมาลัยนะ ปรับไฟฟ้าหมดนะครับ เนี่ยปรับขึ้นลงหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดิสนี่ ปรับหน้าจอต่างๆนะ หุ้มหนังอย่างดีนะครับ สวยงามมาก เครื่องเสียงเป็น Mark Levinson นะครับ คือเครื่องเสียงดีมากอยู่แล้วนะ มาดูตัวแอร์นะครับ นี่แอร์บนนะ นี่ไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวจอนะครับ โอ้โห เอาจริงนะ ตัวจอเนี่ยไม่ต้องพูดถึงออปชันเยอะจัดนะครับ อันนี้มันเป็น touch screen อยู่แล้วนะครับ CD AUX USB นะครับ เครื่องเสียงตั้ง sound นะ อันนี้ตั้ง ต่างๆนะครับ DSP เนี่ย Automatic Sound Level นะครับ Surround มีหมดนะ เป็น Mark Levinson เนี่ยคุณดู นะครับ มี Mark Levinson ขึ้นอย่างนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น Map นะครับ Distance ต่างๆนะครับ address นะ นี่อันนี้เป็น ของฮ่องกงนะครับ โอเค climate นะ air นะครับ เย็นเจี๊ยบอยู่แล้วนะ มี air purifier ด้วยนะครับ เครื่องฟอกอากาศในนี้ด้วยนะครับ เครื่องเสียงปรับทุกอย่างได้ setup ต่างๆนะ general นะครับ ปรับได้หมดอยู่แล้วเนาะ keyword ต่างๆเนาะ โอ้จริงๆ ปรับได้เยอะนะครับ มาผมดู voice ดีกว่า นี่จริงๆ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะ ถ้าคุณสั่งงานได้นะครับ map ต่างๆนะ home นะครับ เซตได้หมดเลยนะ เดี๋ยวให้เซตให้ดูนะครับ อันนี้ต่างๆ maintenance ของ Lexus อ่ะตั้งได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้อุณหภูมินะ รถคันนี้เป็น Air 4 Zone นะครับ แยกได้ 4 ขาทั้งหมดเลยนะ temperature นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม Air ต่างๆนะครับ ปรับ Air หน้า Air หลังแยกทั้งหมด อันนี้จะเป็น CD นะครับ ใส่ CD คือข้างหน้าข้างหลังก็แยกได้หมดเลยนะ แล้วบอกเลยว่าเครื่องเสียงโคตรดี ดีสุดๆเลยอะในระดับนี้ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AM FM นะครับ ต่างๆนะ จริงๆตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะ อย่างที่ผมบอกนะ พวกนี้มันเป็นกำมะหยี่อย่างสวยเลยอะ คุณมันเป็นหนังกลับแบบโอ้โหมันให้ความหรูหราทั้งคันเลยนะครับ พวกนี้เปิดนะครับ เปิดปิดได้นะ ปิดนะครับ ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถกระดกขึ้นได้ด้วยนะครับ แล้วก็กระดกลงได้นะครับ คือให้ซันรูฟหมดนะครับ อันนี้ก็ไฟต่างๆเป็น spot เป็นเฉพาะจุดนะ หรือจะเปิดประตูแล้วมันมีไฟก็ได้นะครับ คือให้มาครบหมดเลยนะ เพดานข้างบนนะครับ ทั้งหมดเนี่ย จะเป็น หนังกลับหมดเลยนะครับ ซึ่งสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ อันนี้ไฟหน้านะ อันนี้ไฟส่องนะครับ เวลาดึงนะครับเนี่ย Lexus เนี่ยความหรูหราคุณมันดึงได้ขนาดนี้นะ เนี่ยดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ที่ปิดธรรมดานะ คือหรูหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็หรูหรามากๆนะ แล้วสภาพดีมากนะครับ เสา A ทุกอย่าง เป็น Alcantara หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มโหมดวิทยุนะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะ แต่ที่เจ๋งนะครับ ตัวนี้นะคุณดูนะ ตัวเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้คุณดูงงๆว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ ตัวนี้คือการถอยรถจอดเองนะครับ ถอยหลังตรงนี้นะครับ คุณกดปุ่มนี้ปุ๊บนะ มันให้คุณเลือกครับ นี่ เปิดให้คุณจอดแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ เนี่ยคุณเลือกเลย แล้วคุณเลือกที่ที่คุณจะต้องการจอดนะครับคุณเลือกนะครับ คุณก็ทำตามที่มันสั่งได้เลยนะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ องศาที่เราจะจอดมันไม่ได้นะ เนี่ยสามารถปรับได้หมดเลยเนี่ย คุณจะจอดเข้าตรงนี้เนี่ย ปรับได้นะครับ เนี่ยปรับทุกอย่างได้หมดเลยแล้วกดโอเค นะครับ มันก็จะสามารถเข้าจอดได้ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีที่จอดให้เรานะครับ เดี๋ยวเรา insert ขึ้นให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวจะลองทำให้อีก EP หนึ่งนะครับ มันยาวมากแล้วนะครับ ล้ำสุดๆเลยนะ เนี่ย คุณคิดดูอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้เป็นสั่งงานด้วยเสียงนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบรกมือออโต้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับพวงมาลัยขึ้นลงนะครับ โอ้แค่นี้ก็ล้ำมากๆแล้วเนาะ อันนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตั้งแต่ Comfort นะครับ เลือก Comfort ได้นะ Comfort นะครับ นะ หรือจะเลือก Sport นะครับ ก็สามารถกดได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกความสูงของรถได้นะครับ มี High นะครับ เป็น High Height นะครับ เนื่องจากว่าช่วงล่างเป็นถุงลมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Snow นะครับ Power นะครับ เวลาเร่งแซงนะ พวกนี้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ Traction Control เปิดปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น เบาะเย็นนะครับ ซึ่งผมชอบมากใน Lexus อยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปรับต่างๆของรถนะครับ ตัวนี้คือจะปรับข้างหลังนะ กดตรงนี้ทีนึงนะครับ นี่มันก็จะสามารถปรับให้ข้างหลังกลับมาปกติ อันนี้แอร์เป่าหลังที่ก้นนะครับ เปิดข้างหลัง อันนี้นะครับก็เลือกม่านหลังนะครับ เปิดได้ทั้งหมด อันนี้ก็คือเลื่อนเบาะฝั่งนี้นะ เนี่ยสามารถเลื่อนเบาะข้างหน้าของผมได้เลยนะครับเนี่ย เลื่อนเบาะนะครับ ขึ้นลง ได้หมดเลย เอาจริงนะ มันโคตร option โคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก๊กกลางนะ สามารถ ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ในนี้ได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้เยอะมากๆเลย คนนั่งนะครับ สภาพดีนั่งสบายเหมือนกับ ฝั่งคนขับเลยเนาะ option มีครบหมดเหมือนกันนะครับ เบาะ สามารถ mem ได้ 3 ระดับนะครับ ปรับ safety belt ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะเนาะ เอาจริงผมว่าความสบายของรถนะครับ โอ้โห สุดๆเลยนะ ราคาโคตรคุ้ม เดี๋ยวไปดูที่นั่งข้างหลังที่สบายที่สุดกันดีกว่า มาดูที่นั่งที่สบายที่สุดของรถด้านหลังดีกว่านะครับ ประตูดูดด้วยนะ คุณดู โคตรสบาย ประตูมันเปิดได้เกือบจะ 90 องศานะครับ เนี่ย เปิดได้สุดเลยอ่ะ คุณดู อุปกรณ์ทุกอย่างยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ เนี่ย เบาะทุกอย่างยังสภาพโอเคอยู่เลยอ่ะ แผงประตูนะครับ หุ้มหนังอย่างดีเลยอ่ะ โอเคมานั่งข้างในกันนะครับ ปิดประตูประตูจะเป็นประตูดูดนะ เครื่องเสียง Mark Levinson ครบทั้งหมดนะครับ คุณดูประตูดูดปิดเข้ามา ดูดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณดูนะ ความพรีเมียมทั้งหมดเลย เนี่ย คุณดูนะ ข้างบนเป็นลำโพงนะครับ บนหัวเลยนะ แล้วก็ โอ้โหคุณดูเนี่ย ผนังทั้งหมดนะครับ เป็น Alcantara หมดเลย หนังกลับอย่างดีนะครับลำโพงมีให้ครบหมดเลย นี่ มันคือความคราฟจริงๆนะ แล้วมันค่อยๆสว่างนะคุณดู มันมีความนุ่มนวลของมันนะครับ อันนี้คือที่นั่งที่สบายที่สุดนะครับ อย่างแรกนะ มีจอกลางนะครับ นี่จอกลางเนี่ย สามารถใช้เมาส์ใช้รีโมทข้างหลังได้นะครับ มีแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเลือก CD นะ นี่ก็เป็นเก๊ะเก็บนะครับ เหมือนคุณนั่งเอาผ่านเลยอะเอาจริงนะ ผมว่ามันสบายมากๆเลยนะ นี่ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวใส่วิดีโอนะครับ แล้วก็สายปลั๊กนะ คือทุกอย่างมันทำมาจากโรงงานนะครับ จอกลางสวยงามมากๆ ซึ่ง ตัวก่อนหน้านี้จะเป็นจอจากข้างบนนะครับซึ่งถามผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะ ตัวปี 12 จะเป็นตรงนี้นะครับ ที่นี่คุณดูที่เปิดปิดทุกอย่างมันดูนิ่มนวลมากๆเลย มาดูตรงกลางดีกว่า นี่คือที่สุดของการปรับแอร์เลยนะครับ แล้วมาปรับที่นั่งที่สบายที่สุดของรถคันนี้ก่อนนะครับ วิธีการปรับนะ เรากดปุ่มนี้ทีนึงนะครับ กดปุ๊บ เบาะนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะไปข้างหน้าสุดเนี่ย ไปสุดเลยนะ เนี่ย มันจะพับ คุณดูนะ เดี๋ยวมันจะพับ คุณดูโคตรเท่เลยอ่ะ นี่มันพับลงนะครับ เพื่อ ให้ข้างหน้าเราเห็นแบบ คุณดูขา สบายมากนะครับ กดปุ่มนี้เสร็จ เราสามารถปรับตรงที่นั่งของเรานะครับ ปุ่มนี้สองปุ่มนี้นะครับ ให้สบายตามที่เราต้องการนะครับ เช่นปรับขาขึ้นนะครับ นี่ คุณดูปรับขาเนี่ย โอ้โห สบายอ่ะ เสร็จนะครับ ผมปรับ ตรงนี้ต่อนะ ให้ผมเอนเบาะนอนนะครับ คือตอนนี้ เอาจริงๆนะ ถ้าคุณมานอนตรงนี้นะครับ ขายืดได้ขนาดนี้นะ โคตรสบายเลยนะครับ ผมให้คุณดูนะ เนี่ย เบาะมันสามารถเอนนอนได้แบบเนี้ย ลดราคาล้านเดียวนะคุณนอนได้แบบเนี้ย เนี่ยคุณดูเนี่ยนอนนะครับ นี่เหมือน private เหมือนคุณนั่งอยู่ใน business class หรือ private jet เลยนะ เนี่ยเบาะมันสบายมากๆ คุณดูข้างหน้าเนี่ย คุณมองข้างหน้าก็มองเห็นนะครับ มันพับลงหมดเลยนะ แล้ววิธีการจะเก็บกลับนะ โคตรโคตรง่ายเลยนะครับ วิธีการเนี่ยก็แค่กดนะครับ ปุ่มทุกอย่างให้มันเดิมนะครับ อย่างเช่น คุณกดปุ่มนี้ทีนึงนะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม นี่ มันจะถอยให้มา ตาม step นะครับ เป็น auto อย่างนี้เหมือนเดิมเลย นะครับ คุณเอาขาลงนะครับ คุณก็กดปุ่มนี้ทีนึง นะครับ ลงปุ๊บ เนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยคุณก็กดปุ่มนี้ถอยกลับมานะครับ ให้มันถอยเข้ามาที่เดิมนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย นะครับ หรือจริงๆนะ มันมีปุ่มหนึ่งนะครับ นี่ ปุ่มนี้นะครับ ล้ำสุดๆก็คือคุณสามารถสั่งให้มันปรับ auto ได้นะครับ กด auto ทีหนึ่งนะ อย่างเช่นอย่างนี้นี่ปรับกลับ auto นะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันเปิด auto นะ เดี๋ยวคุณดูนะ กดปุ่มเดิมนะครับ นี่ คุณดูตรงนี้ขาเลื่อนข้างหน้านะครับ มันเลื่อนไปอัตโนมัตินี่ นะครับ ตรงนี้เลื่อนแล้ว ดูครับโคตรล้ำเลยอ่ะ อยากกลับที่เดิมนะครับ ก็กดกลับอีกทีหนึ่งนะเนี่ยคุณดูนะ กดกลับอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเอนฝั่งนี้ก่อนนะ เอนขา นะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงนะเนี่ยตรงนี้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม โคตรล้ำมาบอกเลย ล้ำสุดดูให้จบนะครับ option มีอีกเยอะนะ พูดไม่จบจริงๆเลยครับสามารถปรับนะครับเบาะทั้งหมดเนี่ยซ้ายขวาได้นะครับปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับปรับจากมุมนี้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วคุณดูไหมว่ามี option ลับอีกนะครับคุณสามารถเปิดขึ้นมาเนี่ย option มันเยอะมากๆเลยนะครับดูฝั่งนี้นะนี้จะเป็นเบาะเย็นนะครับซ้ายขวาทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้จะเป็นม่านนะเนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ ม่านดูม่านนะครับม่านลงเรียบร้อยแล้วนะครับกดอีกทีม่านขึ้นนะครับ นะ มีม่านหลังนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับหรูหรามากๆเลยม่านฝั่งนี้นะครับก็สามารถเปิดได้ นะครับ จากแค่สวิตช์ตรงกลางตรงเดียวนะครับ สวิตช์ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถเปิดทุกอย่างได้หมดจากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ม่านนะ อันนี้นะครับ โคตรล้ำเลยอ่ะผมอยากให้คุณดูมาก คือผมลองแล้วมันสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนวดนะครับนี่เบาะนวดนะซึ่งนะครับ สามารถเปิดซ้ายขวาเนี่ยนี่ผมเปิดนี่ของผมเนี่ยผมเลือกตรงนี้นะเนี่ยดันหลังขึ้นลงนะครับ นี่เปิดให้ตัวนี้สั่นนะได้ยินเสียงอืดๆนะครับตัวนี้สั่นนะ ดันหลังขึ้นนะครับ ตอนนี้เบาะเนี่ยเป็นเบาะนวดเรียบร้อยนะครับ เอาจริงโคตรสบายเลยอ่ะ เนี่ยคุณคิดดู ตรงนี้นะเนี่ยคุณดูเนี่ยตรงนี้ เนี่ยเบาะฝั่งนี้นะคุณดูไหมคุณเห็นดูไกลๆนะครับมันนวดได้หมดเลยนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งนวดนะครับ เนี่ยเลือก option ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ นี่ นวดโคตรสบายเลยนะฮะจริงๆคุณคิดดูจะมีรถคันไหนที่สามารถมีเบาะนวดในนี้นะครับอยู่ในรถเลยอ่ะ อย่างเท่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเครื่องเสียงต่างๆของรถนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับเนี่ย CD Top เนี่ยทุกอย่างจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะสามารถเลือก map เนี่ยเรื่อง display เลือกไซส์ทุกอย่างจากตรงนี้ได้นะครับ ปรับตรงนี้ได้นะครับจริงๆอยากเปิดเสียงให้ดูนะครับจะรู้เลยว่าจริงๆคือ เสียงโคตรดีเลยนะ ออปชั่นตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่หูฟังนะครับ สามารถใส่หูฟังได้ จริงๆยังไม่หมดนะครับ นี่เปิดปิดนะครับ มีอย่างหนึ่งครับที่คุณพลาดไม่ได้คือตู้เย็นครับ นี่ตรงนี้เป็น cool box เลยนะครับนี่เขาเขียนเลยว่า cool box นะครับ นี่ข้างในนะครับ ถือว่าเย็นเก็บน้ำถือว่าโอเคเลยนะครับ เนี่ยเป็น cool box นะครับ เก็บเครื่องดื่มเย็นๆได้สบายๆนะ อาจจะไม่ได้เย็นแบบหู100%แต่ตอนนี้จับปุ๊บเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มีลมเป่าออกมา มีแอร์ตู้เย็นพร้อมนะครับ เครื่องเสียงอย่างดีนะครับ Mark Levinson สบายอะไรสักขนาดนี้นะครับ โอ้ เอาจริงนะคุณรีวิวยังไงก็ไม่หมดอ่ะ ผมไม่อยากรีวิวเลยผมอยากนั่งสบายๆแบบนี้ในราคา 999,000 นะครับ โคตรคุ้มเลย โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็สเปคของตัว Lexus LS 460 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ ไมล์ 106,000 นะครับ บอกเลยว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้ ออปชั่นมีครบหมดนะครับ มือหนึ่ง 11 ล้าน ตอนนี้เหลือราคาเหลือเพียงแค่ 999,000 ครับ ใครสนใจครับ 061 061-745-6222 ครับ 099-096-6661 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับ จะแลกจะ turn จะขายหรืออยากฝากขายบอกเลยว่าคุ้ม คุณ รถ 10 ล้านอ่ะ เอาจริงตอนนี้เหลือ 10%น่ะ ผมบอกเลย ถ้าใครจะซื้อรถ Luxury นะครับ ดูดี ผมบอกเลยว่า คันนี้แต่งพร้อมดูแลพร้อมนะครับ ขับโคตรดีนะครับ ช้าอดแน่นอน สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name และ TikTok ช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ